ดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมน่าเล่นใน Apocalypse สองจุดห้า ไปกันแบบเลยเลยด้วยกันนะครับ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ Apocalypse รอบนี้ auto แทบจะไม่ได้เลย คือมันต้องใช้มือเล่นซะส่วนมาก ฉะนั้นก็อย่าได้พยายามฝืน auto แล้วกันนะครับ แต่ถ้าทีมแรงเชิญเลยครับเก้ไปเริ่มต้นกันที่ชั้นแรกครับบอสชั้นแรกเป็นตัวของ อเวนเจลินนะครับซึ่งมี mechanic ของชั้นนี้บังคับให้เราตีลูกเต๋าจนถึงแต้มที่กำหนด ถึงจะตีอเวนเจลินได้ มันก็ง่ายๆนะครับ อันนี้ชั้นแรกเข้าใจง่าย ในส่วนของทีมที่แนะนำนะครับ อย่างแรกเลยทีมที่แบบรู้สึกว่าอร่อยมากเลยช่วงนี้ยุนลี่ hyper carry ก็จะประกอบไปด้วยนะครับยุนลี่ตัวแรกเลยอย่างที่สองคือสปาร์เคิลหรือว่าโรบินแต่ผมค่อนข้างจะแนะนำเป็นสปาร์เคิลมากกว่านะ เพราะว่าเราต้องการความเร็วไม่ใช่ความแรง อีกตัวก็จะเป็นติ้งหยุน สุดท้ายหัวหัว ในส่วนของตัว buff ก็จะเป็นบุญพาวาสนาส่ง ชื่อไทยแบบไทยไทย โอเค มาต่อกันในส่วนของทีมที่สองนะครับ จิงหลิว hyper carry ประกอบด้วยจิงหลิวโบเนียลวนเหมย หลัวชา คือในทีมเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันขาดอะไรยังไง เพราะว่าใน ไอ ดี ผมอะโบเนียผมก็ไม่ได้ปั้นจนเก่งใช่ไหมจิงหลิวก็ระดับกลางๆ มันทำมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนติดติดขัดขัดๆอะไร หรืออาจจะอาจจะว่าเพราะว่าทีมนี้อาจจะขาดตัวที่เป็น support จีนจังๆมากกว่าลวนเหมยกับโบเนียอย่างนั้นอะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันเล่นได้นะครับ แต่ต้องเออใช้มือนิดนึงเนาะ ในส่วนของ buff ที่เราจะเอามาเล่นด้วยนะครับ ก็จะเป็น buff ในชื่อของทุ่มสุดตัวที่มันเพิ่ม damage น้ำแข็งนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจิงหลิวถึงเล่นได้นะ ในส่วนของทีมที่สามนะครับ ก็จะเป็นอาเจนติสปาร์เคิลติ้งหยุน หัวหัว ซึ่งก็ง่ายๆนะครับ ใช้หลักการเหมือนเดียวกับหยุนลี่เลย คือเป็นอาเจนติ hyper carry คราวนี้ตัดโรบินทิ้งไปแต่เป็นสปาร์เคิลอย่างเดียวจะได้ perfect เนาะก็ทีมเนี้ยค่อนข้างจะง่ายในการปล่อย auto นิดนึง แต่คุณเนี่ยต้องคุมอาเจนติตรงที่ต้องกด ulti ตลอดเวลานะ คือแบบถึงหนึ่งปุ๊บกดถึงหนึ่งปุ๊บกด คือเคลียร์ลูกเต๋าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแบบอาเวนเจลินแต้มเลยอาเวนเจลินนะครับ จากนั้นคุณค่อยเก็บ ulti แบบ สอง แต้มแล้วกันนะครับ ส่วนของ buff ที่จะเอามาด้วยก็จะเป็นพิฆาตสุดขั้วนะครับทีมสุดท้ายก็จะเป็นทีมของบุญฮิวนะครับซึ่งคุณควรจะเล่นเป็นบุญฮิว super break หรือว่าเล่นเป็นบุญฮิว hyper carry ก็ได้นะแล้วแต่เลยแต่ super break ดีกว่าสำหรับผมนะ ประกอบด้วยบุญฮิว เอ็ม ซี จินตภาพ หรือว่าโบเนีย support ก็แน่นอนเป็นลวนเหมยนะครับตัวสุดท้ายเป็นอเวนเจรินไม่ก็เจพาร์ทีมนี้มันง่ายหน่อยตรงที่คุณสามารถเอาบุญฮิวไปยิงลูกเต๋าทีละลูกทีละลูกทีละลูกแบบแตกชิวๆได้เลย ในส่วนของ buff นะครับก็จะเล่นเป็น buff ที่ชื่อว่าพิฆาตสุดขั้วในส่วนของชั้นที่สองนะครับมี mechanic เหมือนกันเลยคือการตีเปลี่ยนจากลูกเต๋าเป็นดอกบัว ซึ่งผมค่อนข้างแนะนำให้ตีดอกบัวด้านซ้ายก่อนเพราะว่าด้านซ้ายเพิ่มเอฟเฟกต์ในการเบรกส่วนด้านขวาเพิ่ม damage ฉะนั้นตีด้านซ้ายก่อนให้เคลียร์ด้านซ้ายให้เรียบร้อยแล้วบอสใกล้ล้มค่อยตีด้านขวา หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ทีมที่แนะนำเป็นอันดับหนึ่งอัครอน hyper carry ซึ่งประกอบไปด้วยอัครอนเจียวชิวเพล่าอเวนเจรินผมไม่แน่ใจว่าทีมนี้สามารถ auto ได้ดีขนาดไหนว่าผมไม่มีเจียวชิวฉะนั้นผมเลยไม่สามารถประเมินให้คุณได้มากขนาดนั้น คุณต้องเอาไปลองเล่นเองสำหรับคนที่มีอัครอนกับเจียวชิวเนาะส่วนในตัวของ buff ที่เอามาเล่นด้วยก็คือ รบชนะทุกย่างก้าวนะครับ ทีมลูกใหม่ที่กำลังดุเด็ดเผ็ดมันในช่วงเวลานี้นะครับเฟยเสียว โทปาส โรบิน อเวนเจริน full team follow up ทีมนี้ต้องเน้นย้ำอย่างหนึ่งเลยนะว่า ห้ามปล่อย auto ว่าโทปาสกับเฟยเสียวเนี่ยจะตีมั่วซั่วไปหมด ฉะนั้นระวังด้วย ในส่วนของ buff ที่เอาไปเล่นนะครับ แน่นอนก็ลบชนะทุกย่างก้าวเหมือนกับทีมอัคคารอนเลย ในส่วนของทีมที่สามนะครับก็จะตกเป็นของทีมดอทคาฟกาแบ็กสวอนตัวทำ damage ไฟที่ถ้าอยากให้ดีหน่อยคือเจียวชิว อี สอง ถ้าถูกๆหน่อยก็เป็นกุ้ยไหนเฟิงครับ สุดท้ายเป็นกาลาเกอร์ คือกุ้ยไหนเฟิงกับกาลาเกอร์เป็นตัวช่วยในการเบรกเพิ่มขึ้นอีกคาฟกากับแบ็กสวอนปิดไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่อยากเล่นกุ้ยไหนเฟิงก็แนะนำให้เป็นเล่นลวนเหมยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราต้องการเบรกมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้ดอกบัวมันแตกไวที่สุดนะเนาะฉะนั้นเอาไปเล่นได้ ในส่วนของ buff ที่เราจะเอาไปด้วยนะครับก็ได้แก่ภัยแล้งแห่งชีวิต ในส่วนของทีมสุดท้ายนะครับทีมที่ดีที่สุดตลอดกาลณตอนนี้ Firefly Super Break เริ่มต้นกันที่ Firefly เอ็ม ซี จินตภาพลวนเหมยกาลาเกอร์ใครไม่มีลวนเหมยอาจจะใช้แอสตาแทนได้นะครับ ไม่ได้เลวร้าย ก็คงไม่ต้องอธิบายสรรพคุณเลยมากเนาะทีมนี้มันเด็ดๆอยู่แล้วแต่ auto ไม่ได้นะ บอกเลยนะทีมนี้ Firefly ตีมั่วนะครับ อย่านะเออทีมทั้งหมดในเนี้ย auto ไม่ได้สักทีม ในส่วนของ buff ที่เอาไปด้วยนะครับก็คือสุดแสนโกลาหลคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาไวๆไปเร็วๆเนาะเพื่อให้คุณจะเข้าไปนั่งฟาร์มเพชรได้แบบสบายใจเฉิบ จบแล้วครับหวังว่าจะได้เจอกันใน live นะครับ See you.